สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับมาทักทายพร้อมกับเคล็ดลับในการดูแลผิวหน้ากันด้วยนะฮะซึ่งวันนี้ครับผมมีผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นตัวช่วยในการบำรุงปกป้องแล้วก็ฟื้นฟูผิวของคุณทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะฮะด้วยผลิตภัณฑ์ครีมเซตเฟย่าตัวนี้นั่นเองซึ่งประกอบไปด้วยห้าตัวด้วยกันมีอะไรกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาแบ่งใน part ตอนกลางวันกันก่อนเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นกันที่ตัวแรกนะครับก็คือตัวนี้ตัวนี้นะฮะคือตัวเฟย่าคอลลาเจน Gold Soap นะฮะหรือว่าเป็นตัวสบู่คอลลาเจนทองคำนะครับที่มีสารสกัดจากทองคำบริสุทธิ์แล้วก็มีตัวคอลลาเจนนะฮะจากปลาน้ำลึกด้วยในการทำความสะอาดผิวหน้าของคุณได้อย่างสะอาดหมดจดล้ำลึกเลยครับวิธีการใช้ให้คุณนั้นฟอกทิ้งไว้นะฮะหลังจากนั้นก็ล้างหน้านะฮะจะเผยถึงความสดใหม่ของหน้าของคุณนะฮะแล้วก็ทำความสะอาดได้อย่างหมดจดเลยนั่นเองนะครับหลังจากที่คุณนั้นมีการทำความสะอาดผิวหน้าไปแล้วนะฮะตอนกลางวันครับก็ต้องมีการบำรุงกันซะหน่อยก็แนะนำเลยสำหรับตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวเฟย่า Day Cream นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีสารสกัดจากโยเกิร์ตนะฮะในการที่จะผลัดเซลล์ผิวเก่าบำรุงเซลล์ผิวใหม่และนอกเหนือจากนั้นใครที่มีริ้วรอยจุดด่างดำตัวนี้ก็จะเป็นการยกกระชับผิวหรือว่าทำให้ริ้วรอยหรือว่าจุดด่างดำของคุณนั้นมันจางลงด้วยวิธีการใช้ให้ทาตอนเช้านะฮะเป็นประจำแบบนี้นั่นเองครับ เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เรานั้นได้มีการบำรุงผิวไปแล้วนะครับต่อจากนี้ไปก็แนะนำนะครับให้ใช้ตัวนี้เป็นตัวเฟย่า Sunscreen นั่นเองนะครับก็คือเป็นตัวครีมกันแดดหน้าเด้งหน้าเด็กที่มีค่า เอส พี เอฟ ถึง หกสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะฮะตัวนี้เป็นตัวเนื้อครีมซิลิโคนนะฮะบางเบาแล้วก็กันน้ำอีกด้วยนั่นเองนะครับวิธีการใช้ทาบริเวณใบหน้านะฮะก่อนออกแดดประมาณ สิบห้า นาทีแบบนี้ครับ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์สามตัวที่ใช้ในตอนกลางวันนั่นเองครับ และส่วนของตอนกลางคืนนะครับก็ทำความสะอาดผิวหน้าด้วยตัวสบู่คอลลาเจนทองคำตัวนี้เหมือนเดิมเลยนะครับและหลังจากทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จก็ให้บำรุงต่อด้วยตัวนี้ตัวนี้คือตัวเฟย่า Super White Cream นะฮะที่มีสารสกัดจากแอปเปิลนะครับตัวนี้เนี่ยจะดูแลผิวหน้าของคุณอย่างละเอียดทำให้ผิวหน้าของคุณนั้นเปล่งปลั่งและนอกเหนือจากนั้นยังเป็นการลดการเกิดเม็ดสีผิวในช่วงของการพักผ่อนวิธีการใช้ให้คุณนั้นใช้เป็นประจำก่อนนอนแบบนี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับและปิดท้ายนะครับก็ด้วยตัวนี้เลยเป็นตัวเฟย่า Night Cream นั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการลดจุดด่างดำริ้วรอยหรือว่ารอยหมองคล้ำและสิวฝ้ากระได้เป็นอย่างดีวิธีการใช้นะครับก็ให้ทาก่อนนอนเป็นประจำแบบนี้ครับ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นครีมเซตในการปกป้องบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูผิวของคุณทั้งกลางวันและก็กลางคืนกับเฟย่านั่นเองครับ